ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมนะครับ Lekker จะไปเที่ยวที่หาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็จะนั่งเครื่องบินไปเลยนะครับ ไปเที่ยวหาดใหญ่ไปหาอะไรกินแถวนั้นนะครับ หาดใหญ่เนี่ยของกินเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม subscribe ด้านล่างให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปขึ้นเครื่องกันดีกว่าครับ ไปเลยครับ
A few moments later.
เอาละครับ เรามาถึงหาดใหญ่เลยนะครับ นี่เรามาเจอกับไกด์นะฮะ เดี๋ยวไกด์จะพาไป เดี๋ยวไกด์จะพาเราไปกินอะไรครับวันนี้
กินน้ำเปล่า
กินน้ำเปล่า
กินน้ำก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่กินเลย เอาละครับ นี่ก็มาที่กินที่แรกนะครับ ที่นี่ก็คือ ราดหน้าราโด้นะ เราเข้าไปกินเลย
เออแบบสามสิบแต่ว่าเวลาถ้าเกิดว่า
นี่ก็บรรยากาศในร้านนะครับ แล้วก็นั่งรอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวจะมาร้านนี้
อาหารก็มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นผัดซีอิ๊วนะครับ เส้นหมี่นะครับ นี่ฮะ ให้เยอะเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็อีกจานหนึ่งก็เป็นราดหน้านะครับ เส้นใหญ่นะครับ ใส่ไข่ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ
ซีอิ๊วนะครับ หอมคั่วกระทะมากนะฮะ นี่คือ signature เลย ร้านนี้ก็ทำกับเตาถ่านนะฮะ ก็เลยทำให้กลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยว เราไปดูตอนคิดตังค์อยู่นะว่าจานละเท่าไหร่ แต่ให้เยอะมากนะครับ กลัวกลัวว่าจะไปกินร้านต่อไปไม่ได้แล้วนะ เยอะดูดูเส้น มันจะกรอบเส้นทั้งหมดนะ ดูเนี่ยเนี่ยเข้าหัวผมเลยนะ อ่ะอ่ะ นี่ฮะนี่ขโมยละเราขโมยราดหน้ามากินเป็นของเรา อืม
ใส่เลย
อร่อยมากครับร้านนี้
เผ็ดดี
ใครมาหาดใหญ่นะอย่าลืมมานะร้านนี้นะราดหน้าราโด้นะอร่อยมากนะ
หน้าโรงแรม
ก็ราคานะครับก็ จานละหกสิบห้านะครับสำหรับสองเมนูนี้สั่งเป็นพิเศษไปนะครับ ถ้าปกติก็จะห้าสิบห้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกินที่อื่นกันต่อนะฮะ ไปแล้วครับ
เราจะกินนี่หรือว่าจะกลับบ้าน
ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านโกอ้วนนะฮะ คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลยนะร้านนี้ซาลาเปาทอดโกอ้วน ไม่รู้ว่าจะต้องรอนานเท่าไหร่เนาะ
สาขาเนี่ย
อันนี้เป็นสาขาอะไรนะ
แป๊บเดียวสาขาแรกเลยสาขาหนึ่ง
อ่านี่เป็นสาขาหนึ่งนะครับ อันนี้เขามีแฟรนไชส์ทั่วไปด้วยใช่ไหมที่ที่ขายทั่วประเทศเลย
ดั้งเดิมใช่ค่ะ ทั่วเลย
อ่า คนเยอะมากนะครับดูบรรยากาศผู้คน อ่านี่คนเยอะมีคนใหญ่ด้วย
นี่นะคะเมนูวันนี้
อ่า เดี๋ยวเราจะให้ ไกด์เจ้าที่นะครับ
เจ้าถิ่นเป้า
ไกด์เจ้าที่นะ เลือกเมนูมาให้เราอะไรที่คิดว่าอร่อยติ๊กมาเลย นี่นะฮะมาแล้วนะครับอาหารของเราวันนี้ ซาลาเปาทอดนะครับสามลูกอันนี้ดำๆนี้ซาลาเปาอะไรนะหมูชาโค
ชาโคอะไรนะหมูย่าง
ชาโคอันนี้เป็นอะไรนะนมนมจีบทอด
ใช่ขนมจีบทอดอร่อยมาก ไม่สั่งไม่ได้มาแล้วต้องเบิ้ล
เอามาต้องเบิ้ลนะ
ใช่ไม่สั่ง
ต้องเร่งเครื่อง นี่มีชาเย็นแล้วก็อันนี้อะไร
ค่ะอันนี้เป็นโอวัลติน
โอนตินเย็นเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มที่อะไรก่อนดี
เอายัง เริ่มที่นี่ดีกว่า ขนมจีบทอดเอานะเอาแล้วนะเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม อืม มือ
เดี๋ยวผมกินบ้างนะ เหมือนกันเนาะสองอันนี้
อือฮึกุ้งเน้น
กินบ้าง อืม อืม น้ำจิ้มเผ็ดอร่อยนะ
ๆอือฮึ
แล้วก็ กุ้งเด้งมาก
อืม
โอเคเลย
ต่อไปค่ะเป็น signature ของร้านเป็น signature ของร้านนะคะ
เมนูต่อไปนี่อะไร นี่ นี่คือ signature
ใช่ซาลาเปาทอดแล้วก็ต้องเป็นไส้หมูแดงทอดเนาะอร่อย
ไส้หมูแดงทอด
เอาแล้วนะ อืม
เดี๋ยวผมกินบ้าง ดูนะ หมูแดงทอด อืม อืม
อร่อยเนาะกรอบอร่อยเนาะ
กรอบอร่อยมากนะฮะ
อืม
ไม่มีครับ อืม ไข่เค็มนี่แน่นมากเลย อืม
เป็นไง
เฮ้ยชาอร่อยอ่ะเข้มข้น ต่อไปนะเดี๋ยวเรามาลองอะไรต่อ
อืมเอาเลยไหม
นี่ชาโค
ชาโคข้างในเป็นเป็นหมูอะไรนะหมูย่างชาโคเอาเลยนะหนึ่งสองสาม
แดงเขือกเลย เอ้ยไม่ใช่สีดำอะ บอกสีแดงตาบอดสี ทำไมมันดูเป็นอย่างเงี้ย ดำมากเลยเดี๋ยวลองชิมดู เป็นไงรสชาติ
อื มเหมือนกินหมูย่างตัง
อ่า มา เดี๋ยวผมลองดูบ้าง
เงียบ
โอ้โห เนี่ยกิน เป็นปั้นๆอย่างนี้นะ ดูสีมันมันก็ฟองน้ำดำๆนะ
ใช่
ดูไม่ค่อยน่ากินนะแต่ดูรสชาติว่าจะอร่อยไหม
มีกลิ่นเครื่องเทศด้วยเนาะ
อืมอร่อย คือตัวแป้งอ่ะ ก็ทั่วๆไปเลยธรรมดาธรรมดาเลยแป้งอ่ะแต่ว่าหมูแดงเนี่ยอร่อยมาก เครื่องเทศเข้มข้นนะ
ใช่ไหม
ครับต่อไปนี่จะเป็นไส้ครีมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราให้
ใจกี่
เอ้ไกด์เจ้าที่กินก่อน
เงียบอ่ะเอาดูก่อนเร็วสวยไหมเงียบ อ่ะ
นี่ครีม
เงียบ
อืม อ่ะ กินเลย
อืม
อืม
อร่อย
ผมกินดูนะฮะ ไกด์เจ้าที่บอกอร่อย
อร่อย
อืม อร่อยนะครับอันนี้เหมาะไว้กินท้ายสุดนะครับ
อืม
เหมาะเป็นของหวานตบท้าย ซาลาเปาทอดนี่สิ่งที่มันอร่อยในตัวมันเลยก็คือ แป้งมันนะแป้งของซาลาเปาเนี่ย
อืม
มันจะมีความแห้งความแน่นแล้วก็ความกรอบในอันเดียวกันแห้งแต่นุ่มนะ มีความแห้งแต่นุ่ม เอาละครับอันนี้ก็กินนะครับ เหลือหน่อยนึงนะกินไม่หมดนะอิ่มมากๆเลยนะครับ ก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับมื้อนี้ แต่ว่าการ นี่ฮะแวะมากินไก่ทอดนะหาดใหญ่ เดี๋ยวเราจะเอากลับไปกินที่พักนะฮะ เอาปีกสองอัน อ่ะเดี๋ยวเราถึงที่พักแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากินไก่กันเนาะ ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ โดยหมูทอดหาดใหญ่ นี่มีข้าวเหนียวนะแล้วก็มี
ข้าวเหนียวแล้วก็มี
หอมเจียวนะครับ
ต้องกินที่หาดใหญ่เท่านั้นนะคะถึงจะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่
อืม หอมเจียวอร่อยมาก เนี่ยมาแล้วไก่ทอด อันนี้เขาก็สับมาให้ด้วยนะ
งำ นะคะ
อืม อร่อยเลยอร่อยเลย
อร่อย ฮ่าฮ่าสนใจอ่ะงำ
อืมขอหนังนะขอหนัง
อุ้ย
อืม อืม
หนังหนังอืม
อร่อยมากนะครับ วันนี้ก็กินมาเยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอืม
Day two.
เอาละครับนี่ก็เป็นเช้าวันที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกันนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินเช้าๆกันนะครับแล้วก็มื้ออื่นๆทั้งวันเลย ไปครับ
มันเป็นมินิมาร์เก็ต
บรรยากาศก็บ้านๆเลยเนาะ
คนเช้า
สบายมากเลย เนี่ยเป็นช่วงเช้า อ่ะซื้อบางโกนะ เนี่ยเลยนมจีบไปกินนมจีบเดี๋ยวกลับไปกินที่ที่พัก นมครก
ชุดขึ้นหาดีกว่าค่ะยี่สิบสามไม่ไม่เอาหอมไม่เอาหอมค่ะ
กินนมครกก่อนนะ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ ลิ้นพองเลยนะโอ้โหไม่ไหว เอาละครับมาถึงที่พักแล้วนะครับ ผมก็เอาอาหารมา จัดเรียงครับวันนี้จะมากินเป็นอาหารเช้าของ ผมนะครับและก็ไกด์เจ้าที่ของผมนะครับนี่ นี่ครับไปดูอาหารกันเลยครับนี่ นี่ นี่ครับ ก็มีนี่เลยฮะ โจ๊กหมูนะฮะ ดูฮะหมูแน่นมากเลยนะ นี่หมูเยอะมาก สามสิบบาทนะครับเพราะใส่ไข่ด้วยนี่ ไข่ดูไข่สิ เยิ้มเลยนะ นี่ อันนี้โจ๊กของเจ้าที่นะครับพิเศษหมูใช่ไหมอันเนี้ย
พิเศษหมูอันนี้ยี่สิบห้าบาทค่ะ
อ่านี่หมูเยอะเป็นพิเศษนะครับ
โอเคไม่รู้กินหมดไหม
ไข่ จีบ อันนี้ขนมจีบอะไรนะหมูไก่
ใช่ค่ะขนมจีบหมู
หมู ขนมครกเมื่อกี้เนี่ยปากพองนะฮะแต่อร่อยนะ แล้วก็ปลาต้องโกนะปลาต้องโกนี่ อ่าสิบห้าบาทนะครับเซตนี้แล้วก็ อันนี้เซตนี้ยี่สิบบาท อ่าขนมจีบเมื่อกี้นี่สามสิบบาทนะครับ อ่าละครับรวมทั้งหมดเซตนี้นะครับก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเนี่ยเยอะมากเลยกินกันสองคนไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว ไปกินกันเลยดีกว่านะครับเราดูกันที่โจ๊กหมูก่อน
อืม
อืมหมูนี่ละเอียดเนาะไม่อันนี้ไม่ใช่เป็น ไม่ได้เป็นหมูเด้งนะแต่เป็นหมูแบบกินเข้าไปแล้วเนี่ยเอาลิ้นดุนทีเดียวนี่แตกเลยนะหมู
หมูสับนะ
อืม อร่อยนะ อ๋อนี่ครับไข่แดงเดี๋ยวเราจะเจาะไข่แดงนะฮะอืมเหยาะ ซอสฝาเขียวไปหน่อย แล้วก็ เจาะเลยฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ให้มันเยิ้มอย่างนี้เลย นี่แหละที่สุดความอร่อยนะครับ อืม
หมูก็เย็นนะ
อืม สุดยอดเลยครับสำหรับมื้อเช้านี้ เราจะใช้วิธีแบบชาวบ้านนะเจาะตูด จึ๊กจึ๊กนี่
ขืน
ใช้วิธีแบบนี้เลยนะครับเราบ้านๆกัน เนี่ยฮะบรรยากาศไหมครับนี่ สบายๆนี่ครับ ดูครับ ต้นไม้เยอะแยะ โอ้ขนมจีบครับมากินขนมจีบดีกว่า อืม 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 อันนี้อร่อย เราก็มีปลาต้องโก นี่ หนึบๆเลย ชิมไม่หมดทุกอย่างก่อนเดี๋ยวค่อยกินทีละเยอะ อืม
อืม
อืม จิ้มสังขยาอร่อย เดี๋ยว กินกับโจ๊กดีกว่า อืม อืม ปลาต้องโกนะกับโจ๊กนี่คู่กันอร่อยมากๆ คำโตๆเลยนะ อืม อ่านี่ก็เป็นมื้อเช้านะครับ ธรรมดาธรรมดาที่หาดใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ธรรมดาเลยครับ ราคาก็ถูกๆนะครับ อิ่มนะครับ สองคนร้อยยี่สิบคนละหกสิบบาทครับ ดูครับเมนูครับ เยอะแยะนะครับ ดูฮะไกด์เจ้าที่ก็กินอย่างสบายใจนะครับ นั่งเงียบกริบเลย
อร่อย
โอเคนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมื้อต่อไปว่าผมจะกินอะไรกันบ้างนะครับ ไปครับ อ่าครับตอนนี้ก็มาอยู่หน้า สถานีรถไฟหาดใหญ่ เดี๋ยว ก็จะมากินจะมากิน ส้มตำตรงนี้นะ ร้านนี้โอเคนะร้านนี้อร่อยนะเอออยู่ที่สถานีรถไฟหาดใหญ่ เดี๋ยวเราไปกินเลยดีกว่า อ่าเรากินที่ร้านนี้นะครับ นี่อาหารก็เริ่มมาแล้ว โอเคครับ ตอนนี้อาหารมาแล้วนะครับ ดูหน้าเจ้าที่ครับยิ้มสบายใจ
แกได้กินแล้ว
ชอบ นี่ครับ อะไรบ้างเนี่ย อันนี้ อันนี้ยำเห็ดรวม อันนี้ก็เป็น น้ำตกหมู เนาะ แล้วก็อันต่อไปอะไรเนี่ย
เป็นซุป
อันนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูนะฮะ นี้ส้มตำปูนะครับ แล้วก็ไก่ย่างพร้อมน้ำจิ้มแจ่ว เดี๋ยวเรา ไป กินกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาเริ่มกันดีกว่า เอาเป็น นี่เลย น้ำตกหมูนะนี่ มาเป็นชิ้นๆนะฮะ ใส่หอมด้วยนะ อืม อันนี้ก็ทั่วไปนะรสชาติ หมายถึงว่า ให้หมูเยอะชิ้นใหญ่เลย
เด็ด
อร่อยนะครับ นี่ส้มตำมาแล้ว ข้าวเหนียวตาม
หอมปูมากเลย
อืม ปูชัดมากนัวดี อร่อยเผ็ดกำลังดี ต่อไปครับ นี่ครับไก่ย่าง
นี่ครับจิ้มแจ่ว จิ้มกินกันแล้ว อืม ครับแห้งๆแล้วเค็มๆอร่อยนะ ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วนะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะฮะ นี่ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ กินเลย ชิมน้ำมันดูนะ อร่อยมาก สุดท้ายนะครับอันนี้เป็นยำเห็ดรวมนะครับ ก็จะมีเห็ดหลายชนิดเลย มีหมูยอ มีเห็ดนี่ เดี๋ยวเรากินเลย อืม อันนี้ถือว่ารสชาติก็เบรกจากตัวอื่นนะจะเป็นแบบ เปรี้ยวๆสดชื่นอร่อย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปกินหาดใหญ่ของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม subscribe ให้กับช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ